ทุกคนดูนะคะนี่นะคะคือลำต้นของบวบ เห็นไหมคะว่าเขาจะแตกกอแตกลำต้นใหม่ได้อีกทุกข้อ ทุกข้อที่เป็นข้อของใบนะคะ ที่มีใบอยู่เห็นไหมคะ นี่ก็เริ่มแตกแล้วก็นี่ก็แตกไปได้เยอะ อันนี้เริ่มโต ส่วนอันนี้โตไปเยอะมากแล้วค่ะ โตไปโตไปนี่ ปลูกง่าย มีค้างให้เขาก็ได้กินแล้วค่ะ บวบสามารถปลูกได้ทั้งที่แดดจัดแล้วก็แดดลำไรนะคะ อย่างนี้นะคะอยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ อีกซีกโดนแดด อีกซีกไม่โดนแดดก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ติดกันอีกก็เป็นนิ้วเลยค่ะ น้อยนา ผักหวานก็อยู่บริเวณนี้นะคะ ผักหวานชอบร่มเห็นไหมคะทุกคน นี่เลย อยู่ใต้ต้น มะม่วงค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้เด็ดนะคะ ดูเริ่มจะแก่แล้ว